สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านข้าวแกงอีกร้านหนึ่งซึ่งร้านนี้ชื่อร้านว่าแม่สะอาด ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ถนนวงสวรรค์ริมหนองสมบูรณ์จังหวัดนครสวรรค์นี่เองครับ ร้านเปิดตั้งแต่เวลาตี 3จนถึง4โมงเช้า กับข้าวถ้าทำเสร็จอันไหนก่อนก็ขายเลย ใครที่มีธุระเร่งรีบแวะมาทานแต่เช้าได้เลยนะครับ สำหรับเมนูนั้นมีหลากหลายอย่างด้วยกันให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากัน ไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดแกงคั่วแกงผัดชา แกงป่าแกงเลียง ต้มยำหมูเห็ดเป็ดไก่ น้ำพริกผักก็มีบริการไว้นะครับ ร้านแม่สะอาดใจดีมีน้ำใจ ใครจะผ่านไปผ่านมา อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ ทางร้านบริการขายกันถูกๆ ราดข้าว 1 อย่าง 20 บาท ราดข้าว 2 อย่าง 25 บาท พร้อมทั้งมีน้ำซุปให้บริการฟรีครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะตักใส่ถุงทางร้านก็บริการนะครับ บริการถุงละ 20 บาทเอง ส่วนลูกค้าที่จะทานที่ร้านในร้านก็ได้ครับ บรรยากาศดี หน้าร้านก็โล่งจอดรถได้แบบสะดวกสบาย อย่าลืมนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะที่ร้านแม่สะอาด สบายกระเป๋าอีกเยอะ สวัสดีครับ